สวัสดีครับ เจอกับผมน้องออแกนน้องออทาม วันนี้เราจะไปเที่ยววัดทวุงกัง ไปกันเลย ครับถึงหรือยังนะ อ๋อนี่ไงแม่ แม่ เหมือนแม่เลย กุ๊กกู วัดเขาสิงโตนี่
วันนี้นะครับ เราก็จะขึ้นไปดูสกายวอล์กนะครับ แล้วเราก็จะไปดูพญานาคถ้ำพญานาคด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะครับไป
เพื่อนเพื่อนทำมันถึงว่าเขาสิงโตแล้วครับไปกันเลย วันนี้
ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงวัดเขาสิงโตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง วัดเขาสิงโตเนี่ยจะอยู่ที่
แม่เต็มกินขาอยู่เนี่ย
จังหวัดสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้วนะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นทางไปถ้ำพญานาคนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางไปสกายวอล์กนะครับ
เราจะมาทำกองของนะครับ ทำอะไรกลางเลย
เดี๋ยวเราจะมาบูชาใบโพธิ์เพื่อที่จะขึ้นไปสร้างพระกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราเขียนชื่อทุกคนในครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปบนสกายวอล์กกันเลยนะครับ
ไปเรื่อย แม่เขาจับมือหน่อยสิ ไม่ยังไง
เทียนก็จุดไม่ติดวะ
สบายไปดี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  สาธุ
พี่กัดเร็วๆหน่อย น้องไม่อยู่นิ่งแล้ว
แถวนี้ ซึ่งทางนี้เนี่ยก็จะเป็นทางที่จะ ไปถ้ำพญานาคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยนะครับ ซึ่งตรงหน้าทางเข้าเนี่ยก็จะมีมังกรทองแล้วก็ เทวดาอยู่หลายองค์เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกันเลยนะครับ
นายนี่ไงมังกรตัวใหญ่ เจ้าสู
ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ
ครับ แม่มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ซึ่งถ้ำข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นถ้ำพญานาคนะคะแต่ว่าวันนี้เราขอไม่ลงไปนะเพราะว่ามันค่อนข้างลึกนะครับซึ่งข้างๆถ้ำพญานาคที่เราไม่ได้ลงเนี่ยก็จะมีถ้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่จะเป็นถ้ำพระเนาะเราก็สามารถเข้าไปไหว้ได้นะครับเดี๋ยวว่า
แม่ตรงนี้มีผีด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกันเลยนะครับ
ไปทำบุญข้างในกันครับ
มีน้ำหยดด้วย
โอ้มีน้ำเยอะอ้อ
ตรงทางเข้าเนี่ยมีน้ำหยดด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็เข้าไปกันเลยนะครับ
อ้อ ขอดิ แม่เราจะมาหัวโป๊ะด้วย มีเหลียงด้วยคะแม่
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันเลยนะครับ
ขยับขยับเหรอ แม่ขอเหลียงเหลียงไปหยอดตัวเอางี้อ่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็จะไปขึ้นสกายวอล์กกันเลยนะครับไปกันเลย
ฉันจะชี้อยู่ อ่า สกายบล็อกเหรอสกายบล็อกไม่ถึงเลยแฮะ
ตอนนี้เราพักเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปกันต่อเลยเนาะ ตรงนี้จะมีพระด้วยนะครับ ซึ่ง เราขึ้นมาสูงพอที่จะเห็นวิวส่วนใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่ามันยังสามารถไปต่อได้อีกนะครับ แล้วก็ จะเดินต่อไปนะครับจนกว่าจะถึงเนาะ ตรงนี้เป็นทางตรงนะครับ ก็จะไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ ตรงนี้มีที่นั่งพักอยู่หนึ่งที่นะครับ ตรงนี้มีถ้ำนะครับ แต่เขาไม่ได้ให้ลงนะครับ เดี๋ยวเราก็ ขึ้นไปกันต่อนะครับ ตอนนี้เราน่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้มีมดด้วยนะครับ ก็ใครที่มาก็ระวังมดกัดด้วยแล้วกันนะครับ เราจะแวะ นั่งพักตรงนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่า เราขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วน้องเอาแกกับน้องเอาทามเนี่ยก็ยังไม่ขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนั่งพักตรงนี้เลยนะครับ ก็ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะ เพราะว่าอีกไม่ไกลแล้วนะ ก็จะถึงยอดเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะดูวิวตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น วิวข้างล่างนะครับเห็นแต่ใบไม้ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นวิวข้างล่างนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยเราก็จะขึ้นไปกันต่อเลยนะคะ เพราะว่ายังไม่มีใครขึ้นมาเนาะเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปกันต่อเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางบันไดหินนะคะ เหมือนจุดอื่นนะครับ เราผ่านมาอีกนิดหน่อยก็จะเป็นบันไดเหล็กแล้วนะครับ เราใกล้ถึงแล้วนะครับอีกนิดเดียวนะครับ ตรงนี้นะก็จะเป็นจุดลงบัญชีตรวจเยี่ยมนะครับ ก็ แล้วก็ใกล้ถึงแล้วนะครับอีกนิดเดียวนะครับ นี่นะครับ เพื่อความปลอดภัย จำกัดไม่เกินห้าคนนะครับ เวลาขึ้นบันไดนี้เนาะ เราก็จะขึ้นไปกันเลยนะครับ เริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับ เริ่มเป็นบันไดที่ไม่ติดกับพื้นแล้วเนาะ แอบเสียวๆนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า ผมมาคนเดียวนะครับ ขึ้นมาคนเดียวตอนนี้ ก็ยังไม่มีใครตามมานะครับ ถึงแล้วนะครับ สิ่งที่เรามา นั่นก็คือสกายวอล์กนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงแล้วนะครับ เหนื่อยมากเลยนะครับ นี่นะครับ ถึงแล้วครับ โอ้โห ปวดขามากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่ร่มๆนั่งพักกันก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะนั่งรอน้องออร์แกนกับน้องทามเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนที่น้องออร์แกนกับน้องทามมาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เรานั่งพักเหนื่อยได้สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะมารีวิวข้างบนนี้เนี่ย รอน้องออร์แกนกับน้องออทามนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ จะเป็นต้นโพนะครับสำหรับคนที่ซื้อ ใบโพทองนะครับสำหรับมาหล่อเป็นพระเนาะที่เราบอกไปข้างล่างนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นวิวที่สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนสกายวอล์กกันเลยนะครับ นี่นะครับสกายวอล์ก ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ผมแนะนำว่าสำหรับคนที่จะขึ้นมานะคะ ก็ เตรียมน้ำแล้วก็เตรียมแรงมาเยอะๆนะครับ เพราะว่าการขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่า มันค่อนข้างสูงด้วยนะครับ แล้วระยะทางก็ ค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็อันตรายด้วยนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นวิวที่ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ก็ วิวทั้งหมดเนี่ยก็ สวยมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นป่าไม้แล้วก็ สวนฟาร์มอะไรพวกนี้นะครับ ข้างบนนี้เนี่ยก็จะมีเป็นแลนด์มาร์คข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี้เนี่ย นี่นะครับเป็นแลนด์มาร์ค ซึ่งขึ้นมาเนี่ยก็เป็นจุดชมวิวเฉยๆนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ก็จะมองเห็นวิวข้างล่างทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งรอน้องออแกนกับน้องอธรรมมาถึงเลยนะครับ เดี๋ยวมาถึงแล้วเนี่ย เราจะมาเจอกันใหม่อีกทีนะครับ ก็เดินระวังหน่อยนะครับ เวลาเดินเนาะ เดี๋ยวเรารอน้องแกกับน้องอธรรมมาเลยนะครับ
แล้วตัวนี้เป็นรอยตะปะนะครับ พาตรงนี้เหรอ
มาเอาใหม่มาเอาใหม่ นี่ จะตาย เย็นไหมข้างบน ไม่เย็น
ร้อน
เอายังไม่ถึงอีกเหรอ
ใช่ อีกนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องแกน่าจะถึงแล้วนะครับ แต่น้องอธามถึงแล้วเนี่ย เหงื่อ เหงื่อไหลเต็มเลยนะคะสภาพ
นั่งก่อน
สภาพคนที่ขึ้นมาถึงเนี่ยก็จะไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ ก็คือเหนื่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสูงเนาะ ระยะทางเนี่ยก็ ค่อนข้างไกลนะคะ อย่างที่บอกไปตอนอยู่ข้างบนเนาะ น้องแกเนี่ยมาถึงแล้วนะครับ ดู
หนึ่งหนึ่งข้างบนมีธง
โอ้ย กอดแน่นๆกอดแน่นๆเดี๋ยวลมมันจะหล่น แกนพ่อบอกให้กอดคอแน่นๆมันจะหงายหลัง
ตอนนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาถึงกันครบทุกคนแล้วนะครับ ก็
เกือบตาย
ครับ
ยืนยืน
เกือบตายครับ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเนาะเวลาขึ้นมาเนี่ยก็ต้องเตรียมน้ำมาด้วยนะครับคนละสัก ขวดนะครับ
สองโหล
น้ำเย็นๆ
ไม่ได้เตรียมน้ำมาเลยครับ
มีบอลด่างเลยครับ
เตรียมน้ำมาด้วยเลยครับ
แดดร้อนมาก
เราไม่ เราไม่ได้เตรียมน้ำมาด้วยเลยเนี่ย
พี่แจ๊คผูกยัง
ยังไม่ได้เอามา
อ้าว
ก็ให้พ่อไปอ่ะ
แล้ว
สวยเนี่ยสกายวอล์ก
มาเข้าร่มกันลูก
จะเป็นลม
ยัง
หูอื้อเลย
เออ
ไหน พ่อเร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้บ้าอะไรเราแค่นี้ก็
ทำทำทำ
นี่นะครับ สภาพน้องออร์แกนนะ
ข้ามเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน ห่วย โอ้ ใจได้จะไปอย่างเดียวเลย อ่ะเดี๋ยวพ่อพาไปไปอยู่กับแม่
แกมานั่งพักกับแม่ก่อน
อ๋ออย่ามากัดพ่อทำไมเดี๋ยวพ่อพาไปไป พ่อพาไปพ่อพาไป แม่
นั่งในร่มก่อน
ใบทองอยู่ใน
พ่อจะไปไหนอ่ะ
พ่อพาไปพ่อพาไป
อ่าเราก็จะไปผูกใบทองกันแล้ว เราจะไปผูกใบทองกันแล้วนะครับ
จะ
โอ้โห
จะผูกไปทอนแล้วนะคะแล้วก็จะลงกันแล้วค่ะ
<laughs> เพิ่งขึ้นมายังไม่หายเหนื่อยเลยจะลงแล้วบ่ ไปอ่ะเอาใบทองไปผูก ผูกเสร็จต้นโพลูก อ่ะไป ไปพี่กัดพาน้องไปผูก ผูกใบโพครับ ไปผูกกันเลย
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นต้นต้นใบโพอย่างที่บอกนะคะใบโพทองเนาะที่จะเอาไปหล่อเป็นพระนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาใบอันนี้เนี่ยของเรานะครับ ก็จะผูกใส่เข้าไปเลยนะครับ
กัดไปถ่ายวิวข้างบนแล้วใช่ไหม
กัดขึ้นถ่ายข้างบนหรือยังลูก
ถ่ายแล้ว
มันไม่มีร่มเว้ย ร้อน
ไม่มีร่มมีแต่ต้นไม้
เออ
เริ่มตัดต้นไม้พ่อนี่
แม่จะเป็นแตงโมแล้วแม่ปวดฉี่
สกายวอล์กเหรอพ่อนี่เหรอสกายวอล์กเหรอ
นี่แหละตรงนี้นะครับคือสกายวอล์กบอกสิ
อืมคือสกายวอล์ก
ไปอยู่ตรงร่ม อยู่กับแม่อยู่กับแม่
พ่อจะไปไหนอ่ะ
หนูลงหนูลงกับแม่
ฮะ
มีพ่อจะมารอตรงนี้ เอาแบบนี้มากินก่อนพ่อเดี๋ยว
พ่อคะไปเอาน้ำมาขึ้นด้วยเด้อ
พ่อไปเอาน้ำมาด้วยเด้อ
พ่อไปเอาน้ำมาด้วย ยังเหนื่อย พ่อไปเอาน้ำหน่อยสิ ฮะ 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 มาสิ ผมพิจะไป
กดบันทึกหรือยัง
เหนื่อย
แฮ่
เหนื่อย
แฮ่
สนุกสนุกไหมบอกแม่ก่อน
สนุกแฮ่
มาอีกไหม
มาอีกแฮ่
ขึ้นเองไหม
เครื่องเองแฮ่
เป็นตลกบอก <laughs> อ่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ
แฮ่
ตอนนี้นะครับเราก็เหนื่อยกันมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างกันแล้วนะครับ ก็
โอ้ย
ถ้าวันนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ไม่ แม่แก อยากกินน้ำแล้วเหนื่อยอ่ะ แม่เราอยากกินน้ำเรา
ก็ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องเร็วบ๊ายบา
ปี
ย
นะ
คำเตือนนะครับ ถ้าใครมีลูกเนี่ยอย่าคิดอยากมานะคะ เพราะว่ามันจะเหนื่อยกว่าเดิมสองเท่าเลยนะครับ และนี่นะคะเป็นตัวอย่างนะครับ
ไปนั่งรอรอรอ
มาคนเดียวเนี่ยว่าเหนื่อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพา ลูกหรือพาน้องมาด้วยเนี่ย ก็คือจะเหนื่อยกว่าเดิมนะครับ
ขาสั่นเลย
เพราะว่าต้องแบกด้วยนะคะ เพราะว่า ทางขึ้นเนี่ยมันจะชันมากเลยนะครับ